เออ พี่มนัสส่งหมูแดงแค่นี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้ะไปเจอกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า เป็นไงบ้างอะเรา
ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ
ไป เออเดี๋ยวนะ เออหมูแดงเดี๋ยวนะจะให้พวกคนงานเนี่ยเขาช่วยขนปุ๋ยไปไว้ข้างในหน่อย
ได้จ้ะนะนบ
อืม เอาเฮ้ยช้าง มาช่วยขนปุ๋ยหน่อยมา เอาเร็วหนักเว้ยมา เออ เอา เออ เฮ้ยมาคนดีมา เอา เออ ไป นี่หมูแดง ใกล้จะถึงวันงานแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องเหนื่อยมากหน่อย ว่าแต่วันเนี้ยซ้อมเป็นยังไงบ้างเข้าที่หรือยัง
ก็พวกที่มาฟังอ่ะเขาก็บอกว่าเพราะดีนะคะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าวันจริงพวกทูตกับ รัฐมนตรีอ่ะเขาจะฟังเพราะด้วยหรือเปล่า
<laughs> นี่ กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยนะยังมีเวลาซ้อมอีกตั้งหลายวัน และบางทีนะพวกที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะสนใจอาหารมากกว่าดนตรีก็ได้
เจ้าประคุณ ขอให้เป็นอย่างที่นะนบพูดด้วยเถิด โอมเพียง
<laughs> โถ่เอ้ย อ่ะไปป่านี้เอาม่ารออยู่แล้ว
ได้เลยค่ะ
ไป
ปอนปอน อาจารย์เอ๋ ยอดฟักทองผัดไก่ อีกแล้ว
คราวนี้หน้าอาม่าใส่ไข่ด้วยอร่อยนะยอดฟักทองผัดไข่เนี่ย
กินแล้วไม่เป็นโรคเหน็บชาบำรุงเลือดบำรุงประสาท
โรคเหน็บชาบำรุงเลือดบำรุงประสาท
บำรุงราชวังด้วย
ราชวังไม่มีบำรุงประสาทเฉยๆ <laughs> ไปลูกไปอาบน้ำไปวันนี้อาม่ามีไก่ดำตุ๋นฟักไว้ให้ด้วย
เย้ ชโย
อ้าว ใครมา
โทรเลขครับโทรเลขครับ มีโทรเลขถึงคุณมาริสาครับ
ค่ะ อืมผักกรอบมาก
อ๋อ ครับสวัสดีครับ คุณมาริสาครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อืม อืม ใครส่งมาไม่รู้
ใครโทรเลขมาลูก
ไม่รู้เหมือนกันนะม่า
หืม
อืมใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวหมูแดงไปอาบน้ำก่อนนะ
ไปลูกไป
เอ้ย
อาหมูแดงเป็นอะไรอ่ะฮะ
อะไรหมูแดงหมูแดงอะไร
ดูที่หมูแดงเป็นอะไรเร็ว
หมูแดงอะไร เออหมูแดงเป็นอะไร
หมูแดงเป็นอะไรลูก
อะไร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 หมูแดง
หมูแดง
อะไร
มีอะไรลูกเกิดอะไรขึ้น
หมูแดงเป็นอะไร
เขาเรียกมันว่าไงฮะ
กระเกดไม่สบายมากตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ทำตัวดีๆนะ เดี๋ยวนะ ถ่ายเกตมันไม่ดื้อนะแล้วมันเชื่ออาม่าซะตั้งแต่แรกมันก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก อยู่ที่นี่อยู่บ้านเราอยู่กับอาม่าเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนยังไงนะก็ยังมีอาม่าอยู่แล้วอยู่ที่นู่นน่ะ ไม่มีใครเลยตัวคนเดียว หัวหลีบกระเทียมเดียว
เขาเรียกหัวเดียวกระเทียมลีบแม่
แล้วมันแปลเหมือนกันไหมฮะอนบ ไม่กินข้าวไปเลยปะ หมูแดง กินข้าวซะนะลูกนะ แล้วค่อยคิด คืนนี้ถ้ามันคิดไม่ออกพรุ่งนี้มันก็คิดออก พรุ่งนี้คิดไม่ออก
คิดไม่ออก มะรืนนี้ก็คิดออก แล้วถ้ามะรืน
เงียบไปเลยมานพ เราเป็นครูใหญ่นะไม่ใช่ครูเล็ก พูดเวลากินนะนะอย่าว่าแต่เด็กเลยอาม่าก็ไม่นับถือ หมูแดง หมูแดง กินข้าวซะทีลูกฮะกินซะนะน้ำซุปเนี่ยกินมากๆซดไปมากๆจะได้แข็งแรงนะแล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้ด้วย กินดิลูก เชื่ออาม่าเนาะ กินนะลูกนะ กินไปเยอะๆลูก ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ อาหมูแดง ร้องไห้ทำไมลูก อยู่กับอาม่าแล้วนะ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องแล้ว